สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณมารีวิวสไลม์ค่ะนะคะ ก็เป็นสไลม์จากร้าน 20 บาทค่ะ กระปุกละ 20 บาทนะคะ ก็คือเฟิร์นเล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ลืม คือแบตหมดซะก่อนนะคะ แต่ว่าไม่ได้ดูนะคะ มันก็เลยสีใสก็จะเป็นฟองๆหน่อย นี่ อันนี้เป็นสไลม์สีใสมีกากเพชรนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสไลม์สูตรโฟม เรามาดูอันไหนก่อนดีคะ สีใสก่อนไหมคะ เป็นก้อนเลย ไม่ติดมือเลยนะคะ ตอนแรกมันจะใสมากเลยค่ะ เป็นมีกากเพชรสีทองอยู่ด้วยนิดหน่อยนะคะ นี่แล้วก็แพ้เลยใสกิ๊ก แล้วก็ยิงจิ้มนะคะ ฟินมาก ยืด อันนี้ยืดได้น้อยนะคะ ขาดง่าย เพราะว่าเนื้อมันแน่นมากค่ะ ยืดเป็ด นี่ สีใสนี้ก็จะเนื้อแบบแน่นๆเลยนะคะเนี่ย ใครชอบสไลม์เนื้อแน่นนี้น่าจะชอบสีใสตัวนี้เลยนะคะเนี่ย แต่ว่าสไลม์ร้าน 20 บาทนี้ไม่แน่ใจนะคะว่ามีทุกเจ้าหรือเปล่า น่าจะไม่มีทุกเจ้านะคะ อันนี้เป็นสไลม์สูตรโฟม สีชมพู นี่ค่ะกลิ่นหอมมาก สีก็สวยมาก ผมติดเก้าอี้ อันนี้นะคะเนื้อจะเหลวๆกว่าสีใสนะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับเหลวมากค่ะ ไม่ติดมือทั้งคู่เลยอะค่ะ เดี๋ยวแพ้ใหม่แพ้ใหม่ นี่เล่นไปแล้วครั้งหนึ่งก็อาจจะอากาศเข้านิดหน่อย นี่ตอนแผลนี้แผลไม่ค่อยได้ เงา ขาดแล้ว เอาใหม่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 อีกครั้งเดียว นี่นะคะ เสียงจิ้มก็ อากาศมันเข้าไปเยอะแล้วอะ ตอนแรกเสียงจิ้มฟินมากนะคะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ กับสไลม์ร้าน 20 บาท 2 สูตรนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย